สวัสดีค่ะยอยิ้มพิมพ์ใจเสนอวันนี้ ขอชวนทุกท่านมาชิมอาหารมังสวิรัติรสจีนๆกันที่กรุงปักกิ่ง กับร้านอาหารบุฟเฟ่ซู่หู่สาขาเฉียนเหมินค่ะ การเดินทางก็แสนสะดวกสบายค่ะ ด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินของกรุงปักกิ่งสาย 2 สถานีเฉียนเหมินทางออกประตู C ค่ะ และเมื่อออกจากรถไฟใต้ดินมาแล้วจะเดินทางอย่างไรตามระพีพันธ์มาค่ะ เป้าหมายของเราก็คือ ข้ามถนนไปที่ตึกฝั่งตรงข้าม จุดสังเกตแรกข้างหน้านี้ค่ะ เนื่องจากสถานีเฉียนเหมินอยู่บริเวณใจกลางของกรุงปักกิ่ง เป็นที่ตั้งประตูเมืองโบราณเจิ้งหยางเหมิน อีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวชื่อดังของปักกิ่งค่ะ และใกล้กับจัตุรัสเทียนอันเหมินด้วย จึงเป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวผู้คนพลุกพล่านสัญจรไปมาเยอะค่ะ จุดแรกนะคะ เราต้องข้ามถนนด้วยการเดินลงทางข้ามลอดใต้ดินไปค่ะ ลงมาแล้วก็เลี้ยวขวาเพื่อจะข้ามไปอีกฝั่ง ซึ่งเมื่อขึ้นมาแล้วยังไม่ถึงตึกฝั่งเป้าหมายที่เราจะไปนะคะ เราต้องเลี้ยวซ้ายตามทางเพื่อไปยังจุดข้ามทางม้าลายตรงที่มีสัญญาณไฟจราจรค่ะ
酸甜苦辣咸，喜怒哀乐怨，人生太多变，白水煮一剑，高低贫贵贱，风沙雪雨烟，世事难如愿，白水煮一剑。
ข้ามมาแล้วก็เลี้ยวเดินวกย้อนกลับขึ้นไปนะคะ เพื่อไปยังตึกจุดสังเกตแรกที่เราเห็นหลังออกจากรถไฟใต้ดินมาค่ะ
甜苦辣咸，喜怒哀乐怨，人生太多
ตึกจุดสังเกตที่ว่านี้ก็คือ โรงแรมชื่อว่ากวานฉีปินกวานค่ะ หลังจากนั้นก็เลี้ยวตามทางแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ คือทางที่เราจะไปที่จริงแล้ว เป็นแนวเส้นถนนเดียวกับที่เราออกจากรถไฟใต้ดินมาค่ะแต่บังเอิญว่าต้องมีข้ามถนนลงเดินลอดใต้ดินไม่ต้องสับสนไปนะคะ
酸甜苦辣咸，喜怒哀乐怨，人生太多变，白水煮一剑，高低贫贵贱，风沙雪雨烟。
เดินตรงไปเรื่อยๆจนมาถึงจุดสังเกตเป็นตึกสไตล์จีนโบราณที่มีชามใหญ่สะดุดตาอยู่ข้างหน้า นี่ก็คือโรงน้ำชาเหลาเซอร์ สามารถเดินเข้าไปเที่ยวชมได้ฟรีค่ะ ยกเว้นโซนดื่มน้ำชานั่งชมการแสดงนั้นจะต้องซื้อตั๋วเข้าชมนะคะ แล้วร้านที่อยู่ติดกันก็คือ ร้านบุฟเฟ่มังสวิรัติเป้าหมายปลายทางของเราค่ะ เมื่อทานกันอิ่มแล้วก็ไปเดินย่อยอาหารเที่ยวชมการแสดง หรือไม่ก็เดินดูของที่ระลึกกันในโรงน้ำชาเหลาเซอกันค่ะ เหลาเซอเป็นนามปากกาของนักประพันธ์นวนิยาย และบทละครจีนสมัยใหม่ชื่อดัง ที่ชาวจีนยกย่องให้เป็นศิลปินของประชาชนด้วย ซึ่งบทละครเรื่องโรงน้ำชาเป็นการสะท้อนสังคมจีนที่เกิดขึ้นในยุคปลายราชวงศ์ชิง ราชวงศ์สุดท้ายของจีนค่ะ ซึ่งโรงน้ำชาเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่รวมเอาผู้คนหลากหลายมาชุมนุมพบปะกัน
白水煮一切，高低贫贵贱，风沙雪雨天，世事难如愿，白水煮一切，酸甜苦辣咸，喜怒哀乐怨，人生太多变，白水煮一切，高低贫贵贱，风沙雪雨天，
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
世事难如愿，
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
白水煮一切。